วันนี้ก็พามาชมทุ่งนาเช่นเคยนะครับ บรรยากาศยามเย็นค่ำๆ ก็แปลงนี้ก็ทำการใช้พันธุ์ชัยนาท 1 นะครับ หว่าน 25 กิโลต่อไร่ หว่านน้ำตมนะครับ โดยการไม่ต้องแช่ข้าวนะครับ วิธีนี้ข้าวขึ้นดีพอสมควร ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเห็นข้าวกำลังขึ้นนะครับ เพราะว่าเปิดน้ำช้ากว่าที่บริเวณตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเขียวขึ้น ก็ขึ้นดีพอสมควรนะครับ หว่านแบบง่ายๆ ไม่ต้องแช่ข้าว แค่เรามีน้ำทั่วแปลงเราก็ทำการเอารถมาปั่น แล้วเราก็หว่านตามรถเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวนั้นจมลงน้ำ ก็ประมาณนี้ ก็ขึ้นดีนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทดลองหว่านแบบนี้ก็หว่านได้นะครับ สำหรับน้ำเยอะ ข้าวมันก็จะไม่ค่อยตายนะครับ เวลามันแช่อยู่ในน้ำก็อยู่ได้ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์ เมล็ดมัน เพราะว่ามันไม่ได้ทำการงอกเมล็ดไว้ ถ้าเราแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอาไว้ 2 วันนะครับ มันก็จะออกราก ถ้าเกิดเราเปิดน้ำไม่สนิท มันก็จะทำให้ข้าวเราที่อยู่ตามแอ่ง ตามแอ่งบริเวณแบบเนี้ย ที่มันเปียกๆชื้นๆ 3 วัน 4 วัน 5 วันเปิดไม่ออก มันก็จะทำให้เมล็ดข้าวมันเน่าแล้วก็มันตาย นี่เราก็ทำการปรับปรุงการหว่านแบบใหม่นะครับ เพราะว่าเราหว่านโดยไม่ต้องแช่เม็ดข้าว ข้าวก็ขึ้นดีพอสมควรนะครับ ทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเปิดน้ำออกจากนานะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์ข้าวนั้นจมลงสู่พื้นดิน แล้วก็เราค่อยเปิดน้ำออกลงตามคูคลองไป ก็แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ชัยนาท 1 นะครับ ก็จะเกี่ยวประมาณหลังๆหอมมะลินะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ค่ำๆของแปลงนี้ การหว่านแบบไม่ต้อง แช่ เมล็ดพันธุ์เลยนะครับ หว่านง่าย มันไม่เหนียวเหนอะหนะรากไม่เกาะ มันก็จะ หว่าน กระจายได้ดี ส่วนแปลงนู้นก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็แปลงนู้นก็จะต่ำหน่อย ต่ำกว่าแปลงนี้ แปลงนู้นทำการใส่ข้าวพิษโลก 80 หรือพิษโลก 4 ปีกายใส่หอมมะลิ เวลาเกี่ยวมันจะนอนน้ำนะครับ แต่ว่าปีนี้ จะทำการใส่พิษโลก 80 เข้าไปเพราะว่ามันจะหนักกว่ามะลิ แต่ช่วงน้ำ ก็จะแห้งพอดี สำหรับพื้นนาที่ลุ่มๆต่ำๆ ก็เห็นเราต้องหว่านก่อนนะครับ เพราะว่า น้ำมันจะมา แถวนี้มันจะลาดมา เพราะว่า น้ำจะลาดทุ่งมาก็ตรงนี้ก็จะต่ำกว่าเขา เราก็ทำการใส่ข้าวพันธุ์ที่ต้นสูง ไว้รอรับน้ำ ช่วงนี้ข้าวก็ได้ ประมาณ ไม้บรรทัดหนึ่งละ หว่านหนาพอสมควรนะครับข้าว ไม่ถึงกับหนาเท่ากับข้าวนาปัง ก็จะหว่านหนากว่ามะลิ เน้นต้นเน้นรวงเยอะนะครับเราไม่เน้นห่าง เน้น บริเวณข้างล่างนี่จะหนา ข้างบนก็จะได้เยอะเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงเย็นวันนี้